สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ก็มีเหรียญแปลก ชนิดห้าบาท ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ทั้งรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญที่ว่าแปลกชนิดห้าบาท เหรียญแรก ก็จะเป็นเหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็กแบบหนา ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ความผิดปกตินะครับ ตรงท้ายทอย ก็มีเนื้อเกินนะครับ ตรงท้ายทอยมีเนื้อเกิน เหรียญนี้มีช่องช่องหนึ่งเขาประกาศรับซื้อ เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ทุกคนก็อาจจะได้รับข้อมูลนี้เหมือนกัน ได้รับข้อมูลนี้เหมือนกันกับช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ตรงท้ายทอยมีเนื้อเกินชนิดห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แบบรุ่นเก่านะครับ นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ต่อมาก็เหรียญที่สอง เหรียญนี้ไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อน ชนิดแบบที่ว่าแปลก ช่องไหนก็ไม่เคยนำมารีวิวนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ความแปลก ก็มีจุด ที่สีเงิน ไม่หุ้มห่อ สีทองแดง เป็นลักษณะแหว่งแหว่งเป็นจะเกิดขึ้นจากการผลิต นะครับ ก็นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน เหรียญต่อมา ก็เป็นพระเศียรเล็กเอ้ยก็เป็นพระเศียรใหญ่ ของรัชกาลที่เก้า รุ่นใหม่แบบบาง ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง เหรียญนี้ก็เป็น เหรียญแปลก ขอบ ซ้อน ขอบสองชั้น หรือว่าขอบปิ้น นะเป็นแบบไหนอย่างไร นะครับก็ไปชมกัน นะครับ ขอบ ขอบขอบซ้อน นะครับขอบนอกขอบในขอบในจะเป็นขอบเก้าเหลี่ยม ขอบนอกจะเป็นขอบมน ขอบสองก็จะเป็นขอบ ด้านฟันเฟืองจะมีลักษณะเป็นขอบสองขอบ ขอบหนึ่งขอบโล้นขอบหนึ่งขอบ ฟันเฟือง สีเงินฟันเฟือง นะครับ นี่ก็คือความแปลก ของเหรียญ รุ่นใหม่ แบบบาง ของรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อย สามเอห้าสิบสอง นะครับ ก็มีช่องประกาศรับซื้อเหมือนกัน นะครับ ก็ ไม่รู้ ไม่รู้ที่ติดต่อสอบถาม ก็เลยไม่มีข้อมูล สอบถามกัน สำหรับช่องที่ประกาศรับซื้อ ต่อมาก็ รัชกาลที่สิบ เหมือนกัน ขอบซ้อนขอบสองขอบเกินขอบปิ้น นะครับ เหรียญนี้จะชัดมาก ใครพบเจอนะครับลักษณะความแปลกของเหรียญไม่ว่าจะเป็นปีพศอะไรก็ช่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิดหนึ่งบาทชนิดสองบาทชนิดห้าบาท ชนิดสิบบาท ถ้ามีความผิดปกติ นะครับ ก็เก็บสะสมไว้เพื่อ รอ อนาคต ข้างหน้านะครับจะมีนักสะสม ตามหาแน่นอน สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ